เฮ้ยทุกคนเคยสงสัยป่ะว่าเม็ดฝนแต่ละเม็ดเนี่ยมันเดินทางมาไกลแค่ไหนกว่าจะมาถึงเรา เรื่องมันเริ่มจากน้ำบนโลก ทั้งทะเล แม่น้ำหรือดิน พอโดนแดดร้อนก็ระเหยเป็นไอน้ำลอยสูงขึ้นไปบนฟ้า อากาศเย็นจัดๆก็ควบแน่นเป็นหยดเล็กจิ๋วนับล้านหยด รวมกันเป็นก้อนเมฆที่เราเห็นนั่นแหละ พอหยดน้ำในเมฆมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนหนักเกินกว่าอากาศจะพยุงไหว มันก็ตกลงมาเป็นเม็ดฝน แต่รู้ไหมกลิ่นฝนแรกที่กระทบพื้นดินที่เราชอบดมเนี่ยมีชื่อสุดเก๋ว่า เพทริคอร์ เกิดจากแบคทีเรียในดินทำปฏิกิริยากับน้ำฝน โคตรคูลปะล่ะ ไม่ว่าจะฝนพรำหรือฝนเท ทุกเม็ดฝนล้วนสำคัญต่อชีวิตบนโลกเรามากนะ ทั้งให้ความชุ่มชื้น พืชผักและแหล่งน้ำ ถ้าฝนตกครั้งหน้า ลองเงยหน้ามองฟ้าดู แล้วจะอินกับธรรมชาติมากขึ้นเยอะเลยนะ